สวัสดีครับ ลุงโอนะครับ คลิปนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ครับนี่ สมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้ครับ ทำไมคลิปนี้ลุงโอถึงหยิบเจ้าตัวสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้มาพูดนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิป ผมจะบอกว่า เราสามารถนำประโยชน์หน้าที่ของเขาเนี่ยมา DIY ใช้กับ อุปกรณ์ของเราได้หลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นตู้สลับไฟ สองแรงจ่ายของลุงโอแล้วก็ตู้อินเวอร์เตอร์ High Volt Hybrid Off Grid นะครับก็สามารถนำคุณสมบัติของเจ้าสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับตู้ของเราได้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยว จะแนะนำการตั้งค่าของเขาแล้วก็ การใช้งานของเขาเบื้องต้นนะครับผมซูมให้ดู ขนาดของเขาก็ไม่ใหญ่มากครับ เท่ากับ ถ้าติดกำลังปีกนกก็ประมาณช่องครึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดตัวเขา2ตัวก็เท่ากับ เบรกเกอร์3ตัว เรียงกันนะครับ ก็คือตัวเขาตัวเดียวความกว้างของเขาก็คือ ช่องครึ่ง ก็ ใช้งานการต่อใช้งานก็ง่ายๆครับนี่เหมือนที่ผมต่ออยู่ก็คือด้านบน in มีบอกอยู่นะครับ LN ต่อให้ตรงกับที่เขาบอกไว้นะครับด้านล่าง out ก็ LN นี่ผมต่อให้แล้ว ก็ผมต่อหลอดไฟไว้1ดวงเพื่อแสดงสถานะนะครับ ว่าเขาจ่ายไฟออกมาที่ ปลั๊กตัวนี้นะครับ แต่ก็ สายสีดำนี้ผมต่อกับกาน้ำร้อนขนาด 1,500 วัตต์นะครับ ที่ใช้ ทดสอบเป็นโหลดอยู่ประจำ เดี๋ยวเราจะมาจ่ายโหลดกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งค่าแสงไฟมันสะท้อนหน่อยนะครับ ด้านบนพอดีนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งค่ากันนะครับ ก็เขามีหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้ของผมก็สามารถเชื่อมต่อกับ มือถือได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้โชว์การเชื่อมต่อนะ เพราะว่า ผมมีมือถืออยู่เครื่องเดียวตอนนี้อีกเครื่องหนึ่ง ไม่ว่างนะครับ ผมก็เลยตั้งค่าให้ดูด้วย กดด้วยนิ้วก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะ เชื่อมต่อกับมือถือเขาก็มีแอปอยู่ด้านข้างนี้ครับนี่สีฟ้านี่นะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปได้เลยสีฟ้าตรงนี้นะครับ สแกนเข้าไปแล้วก็ ติดตั้งแอป ก็สามารถไปตั้งค่าในแอปก็ได้ หรือว่าเราจะตั้งค่า ด้วย มือเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดู ส่วนสายสีดำ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือสายจับอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองด้วยว่า เราตั้งค่าอุณหภูมิเท่านี้แล้วเขาจะตัดจริงไหมตามคุณสมบัติที่เขาแจ้งมานะครับ ก่อนอื่นถ้าเกิดเราจะตั้งค่าก็ปุ่มก็มีแบบตัว M นี่นะครับ ตั้งเมนูแล้วก็บวกลบก็คือเพิ่มค่าลดค่า และตรงนี้ก็ปิดเปิดนะครับ เป็นปุ่ม on off เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมไม่ไกลหน่อยจะได้เห็นดวงไฟ นี่เห็นไหมครับเราก็สามารถกดปิดเปิดที่ปุ่มล่างสุดนี้ได้เลย เปิดนี่ ก็มีอยู่แค่4ปุ่มเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันดูเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปจะได้เห็นชัดๆนี่ กดค้างไว้ปุ่มบนสุดนะครับตัว M ค้างไว้นี่ปุ่มแรกก็คือถ้าเกิดแรงดันเกิน210โวลต์ให้ตัดนะครับผมก็ตามค่าโรงงานไปเลยกดอีกครั้งหนึ่งตัว M ถ้าแรงดันต่ำกว่า190โวลต์ก็ให้ตัดนะครับ เจ้าตัวนี้จะต่างจากชิโนทัมเมอร์นะครับถ้าเกิดเขาตัด แล้วตัดเลยนะครับเขาจะไม่ต่อให้จนกว่าเราจะมากดปุ่ม on off ตรงนี้อีกครั้งนะครับเขาถึงจะทำงานให้แต่เกิดเขาตัดแล้วเขาจะตัด ไปเลยนะครับไม่เหมือนชิโนทัมเมอร์เขาจะหน่วงเวลาไว้30วิ60วิหรือว่า ตามเวลาที่เราตั้งไว้แล้วเขาจะกลับมาต่ออีกครั้งนะครับ ตัวนี้ตัดแล้วตัดเลย กดค้างไว้ไหมนี่250โวลต์ถ้าเกินตัด ต่ำกว่า190โวลต์ตัดแรงดันนะครับ อันนี้ก็ผมตั้งไว้2แอมป์นะครับ อันนี้สามารถตั้งได้ตัวเขาขนาด63แอมป์นะครับที่ผมตั้งไว้2แอมป์เดี๋ยวเพื่อการทดลอง ว่าถ้าเกิน2แอมป์ก็ให้ตัวเขาตัดนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่กดอะไรก็หน้าจอก็จะกลับมาหน้าแรก นี่2แอมป์ผมตั้งไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ค่า ศักย์ของไฟฟ้านะครับตัวนี้ผมก็ตามค่าโรงงานไปเลยอันนี้ก็ให้บันทึกนะครับเขาสามารถบันทึกการใช้ไฟได้ครับที่วิ่งผ่านตัวเขานะครับ ผมก็ตั้งสูงสุดไปเลย95ตัว เอากลับมาอีกแล้วครับมัวแต่อธิบายอยู่ <laughs> เอาใหม่ครับเอาไป2แอมป์นี่มา95ตัวให้เขาบันทึก การกระแสไฟฟ้าอันนี้ก็ควบคุมได้นะครับถ้าเกิดใช้โหลดเกิน3กิโลวัตต์ก็จะตัดนะครับอันนี้เราปรับได้นะครับ อันนี้ก็อุณหภูมินะครับผมตั้งไว้35ถ้าเกิดอุณหภูมิเกิน35องศาก็จะตัดนะครับสองตัวนี้ก็ตามค่าโรงงานไปด้วยครับผมไม่ได้ตั้งอะไรหมดแล้ว กลับมา หน้าจอหลักนะเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันนะครับว่า เริ่มต้นด้วยตอนนี้ ปล่อยไฟเข้าอยู่นะครับนี่ดูที่ดวงไฟสีแดงนะครับว่า ไฟจ่ายออกอยู่เดี๋ยวผมจะมาทดลอง อุณหภูมิก่อนเลยแล้วกันนี่เดี๋ยวผมจะเอาไฟลนที่ เจ้า วัดอุณหภูมินี่นะครับ ตั้งให้มันเข้าท่าเข้าทางหน่อย ตั้งยังไงดีให้มันลอยๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฟแช็กมาลนๆใกล้ๆ ผมตั้งไว้ที่35นะครับนี่ตอนนี้ก็30องศาอยู่นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะตัดกี่องศานะครับ เอาไฟเข้าไปใกล้ๆเข้า เดี๋ยวผม จะซูมให้ดูแล้วกันได้เห็นองศานะครับ ถ้าเกิดตัวเขาตัดเดี๋ยวหน้าจอเขาก็จะดับนะครับนี่31แล้ว เข้าไปใกล้หน่อย32 ต่อนี่เห็นไหมครับตัดแล้ว ตัดที่อุณหภูมิ37องศานะครับก็ ตัดตาม องศาที่เราตั้งไว้นะครับเกินไปสักระยะหนึ่ง 2 ถึง 3 วิก็จะตัดนะครับซูมให้ดู นี่ไฟก็ดับไปแล้วนะครับหน้าจอตัดก็จะเป็นแบบนี้ แสดงว่า ตัวจับอุณหภูมิใช้ได้นะครับเราสามารถไปตั้งไว้ในตู้ถ้าเกิดตู้มีความร้อนเกินที่เราตั้งไว้เขาจะตัดนะครับตัดไฟออก ถ้าเกิดมีการลุกไหม้ที่ตู้ของเราเขาจะตัดไฟแน่นอนนี่มีประโยชน์มากนะครับสำหรับ การจับองศาอันนี้ผมเปิดขึ้นมาใหม่ ต่อไปก็จะทดสอบของกระแสนะครับนี่กระแสที่เราตั้งไว้2แอมป์ ดูว่า จะเกินไปกี่แอมป์แล้วถึงเขาจะตัดนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้เจ้ามิเตอร์ตัวนี้ช่วยวัดด้วยนะครับ ว่ากระแสเกินไปกี่แอมป์เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ย่าน AC แล้วกดไปที่ปุ่ม Max นะครับ Max ตรงนี้ ให้เขาจำค่า Max ไว้นะครับว่ากระแสสูงสุดที่เขาได้รับเมื่อกี้เท่าไหร่ นี่ผมก็ตั้งมิเตอร์นี้จับไว้ด้วย ว่าการน้ำร้อนนี้เขากินเกิน2แอมป์แน่นอนก็เขากินอยู่ประมาณ6แอมป์นะครับ5 ถึง 6แอมป์เดี๋ยวผมจะเปิด การน้ำร้อนนะครับเปิดสวิตช์จ่ายไฟไปก่อนเดี๋ยวเราดูว่าเขาตัด กี่แอมป์นะครับ เอาเปิดแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เปิดการน้ำร้อนแล้วนะครับ เห็นไหมครับตัดแล้ว กระแสเกิน2แอมป์เมื่อไหร่เขาก็จะตัดนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาตัดตอนกระแสกี่แอมป์ก็เกินไปแป๊บนึงครับ 6.6 แอมป์นะครับ เราก็มาดูที่ มิเตอร์ของเราที่ช่วยจับว่าตัวนู้นมันแม่นยำหรือเปล่า นี่จังหวะที่เขาตัดก็คือ 6.66 นะครับนี่ แม่นพอสมควรนะครับ 6.61 ก็ถือว่าโอเคนะครับ กระแสเกินตัดให้แน่นอนเขาตัดแบบนี้แล้วเขาจะไม่กลับมาทำงานแล้วนะครับจนกว่าเราจะกด ปุ่ม on off แล้วเขาถึงจะกลับมาทำงานนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด การทำร้อนก่อน นี่ไฟดับอยู่นะครับเดี๋ยวผมกดอันนี้สมมติว่าตัดเขาตัดไปแล้วเขาไม่ยอมกลับมาถึงเราต้องการให้เขาทำงานอีกครั้งหนึ่งเราเคลียร์โหลดเรียบร้อยแล้วเราก็กด on เห็นไหมครับนี่ไฟก็กลับมาสว่าง ถือว่า มีประโยชน์มากเลยครับผมเคยทำคลิปไปแล้ว ครั้งหนึ่งครับเจ้า สมาร์ทมิเตอร์นี้ก็เลยเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็สามารถมา DIY เข้ากับ ตู้ อินเวอร์เตอร์ของเราได้แล้วก็ตู้ ATS ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ซื้อเจ้าตัวนี้แล้วเอานำไป DIY ควรจะใส่จุดนี้ควรจะ train เบรกเกอร์ตัวนี้ ตั้งเวลาตัดได้อ้อยังลืมบอกไปอีกข้อนะก็คือเขาสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ แต่ว่าของผมผมตั้งผ่านมือถือนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ตั้งกับมือตรงนี้นะครับ ก็เลย ก็ตั้งผ่านมือถือก็จะสะดวกกว่านะครับ ถ้าเกิดซื้อไปก็ซื้อรุ่นที่สามารถ เชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ บางรุ่นมันเชื่อมต่อไม่ได้ครับ ดูดีๆนะครับก่อนซื้อ ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับตัวนี้ที่เชื่อมต่อกับมือถือได้ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะ บอกอีกทีนึงว่า สาเหตุที่เอาตัวนี้มารีวิววันนี้ก็คือเราจะเอาเจ้าตัวสมาร์ทมิเตอร์นี้ ไปไว้ที่ตู้อินเวอร์เตอร์ High Volt Hybrid Off Grid ของที่ลุงโอทำจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นไงเขามีขนาดถึง 63 แอมป์นะครับเห็นไหมสบายๆเลย สามารถรับไฟได้จากที่ตู้จะจ่ายให้โหลดได้นะครับ เราก็ตั้งค่าให้เขา สัก 14 แอมป์ให้ตัดนะครับ แล้วก็ ควบคุมไฟที่จะเข้าไปใน ตู้เพื่อที่จ่ายไฟให้กับบอร์ด High Volt และบอร์ด PFC นะครับนี่ไฟ ตอนไฟขาเข้าเราต้องเข้าบนหัวเขานะครับ เข้าทางด้าน in แล้วออกทางด้านนี้ ออกทางด้านนี้แล้วเราเข้าไปเข้าเบรกเกอร์อีกทีหนึ่งที่มีอยู่แล้ว ของตู้นะครับถ้าใครดูอยู่ก็คลิปไปก่อนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเบรกเกอร์ AC มีอยู่แล้วนะครับ เราไฟมาเข้าหัวตรงนี้ก่อน แล้วก็ ไป ออกแล้วก็ไปเข้าเบรกเกอร์ หรือว่าจะเข้าเบรกเกอร์ก่อนออกจากเบรกเกอร์แล้วเข้ามาเข้าหัวนี้ แล้วออกจากเอานี้ไปเข้าให้กับบอร์ด PFC นะครับทำได้หลายอย่างเราสามารถ DIY ได้หลายอย่างนะครับ เราก็สามารถกำหนดเวลา ปิดเปิดที่จะจ่ายไฟให้กับตู้อินเวอร์เตอร์ได้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราสามารถ control การ ปล่อยไฟจ่ายไฟของตู้ให้ ถ้าเกิดไม่มีไฟจาก การไฟฟ้าที่เป็น AC นะครับ จ่ายให้กับบอร์ด PFC เขาก็จะไม่มีพลังงานจ่ายให้กับบอร์ด High Volt ในเมื่อไม่มีพลังงานจ่ายเข้าไปบอร์ด2บอร์ดนี้ก็จะดับนะครับ พอนึกออกแล้วใช่ไหมครับ ในเวลากลางคืนเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ไปปิดกั้นไฟไม่ให้จ่ายให้กับบอร์ด High Volt แล้วก็ เมื่อบอร์ด High Volt ไม่มีไฟจ่ายออกมานี่เราก็สามารถเอามาต่อใช้งานกับตู้ ATS ของเราได้ ไม่มีไฟออกมาก็แสดงว่าตู้ ATS ก็จะสลับไฟ ใช้แหล่งจ่ายที่2ทันทีนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพยายามทำวงจรให้ดูนะครับพูดแบบนี้บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะก็คลิปนี้ก็ขอคุยเฉพาะตัวนี้ก็พอนะครับ ดูแล้วว่ามีประโยชน์ก็เลยนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งผมใช้มา2ปีกว่าแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังโอเคอยู่ แค่เขาแทบจะเหมือนกับชิโนทัมเมอร์เลยนะครับ แค่ต่างกันตรงว่าเขาตัดแล้วเขาก็จะไม่ยอมต่อให้นะครับ จนกว่าเราจะมากดปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ตัดแล้วเราก็มากดตรงนี้เขาก็จะทำงานให้เราก็เคลียร์ปัญหาให้เขาก่อนสีนี้ก็ตัดว่าเป็นเพราะกระแส หรือว่าความร้อนหรือว่าจำนวนวัตต์ โอเค สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆครับยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ลุงโอ๋ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย